พูดถึงสาวดุนนะ สาวดุนมันสุดยอดอะไร เธอไม่เหมือนเราอ่ะ ไป จานอะไรเอ่ย
โอเคฮะ
โพโลโฮโฮ
โพโรวอฟกานะครับ
โพโลโฮอะ โฮโฮลอก้า
สาวดุนสุดยอด เฟรนเซ่มีแฟนหรือยังอันนี้ตอบไปยังวะ
ตอบไปแล้ว
มีแล้วนะครับ
ว่าถ้าอยากมีก็ให้แอดมา
มีแล้วนะ โอเค
ครับผม
นี่ครับ
กับ
นะ
กับ กลับ
กลับเนี่ย
หายไปนานหายไปนานตอนนี้ติดงานตอนนี้ติดงาน
กลับนะครับ
กลับ กลับ ใครอยากเจอตัวเป็น
เธอเป็นแฟนฉันแล้
ฉันรัก
วรู้ตัวบ้างไหม
ครับผมให้ไปที่สำนักข่าวครับผมกลับ
นะ แล้วตอนนี้ครับนะครับ
ครับ กลับโอ้โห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 
ดิฟโชครับ
ดิโชดิโช
แดบ DK Dragon Knight
ปุ้ม โตตึงตึงโต
เงือบ
ยิ้มยิ้ม
เอ้ ยนี่ฮะก็ทางด้านของ
เหนื่อย
IG บุกจากบนลงล่างนะในขณะที่ทางด้านของ UAD กับบุกจากล่างขึ้นบนนะตะกี้มีคนถามมาว่า IG มีแชมป์โลกหรือเปล่าครับแชมป์โลก
ใช่ใช่
ปีที่แล้วหรือเปล่าครับ นะ
ผมจะพูดว่าไงจะพูดว่าใช่มันก็เดี๋ยวจะให้ข้อมูลผิดๆแต่ว่าไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันมีการชิงกันใหม่แล้ว
เนี่ย กับ
ครับผมเพราะว่าหลังพอเริ่มเปิดเขาเรียกนะเปิด
นี่นะ
ทัวร์นาเมนต์ให้ชิงกันคำว่าแชมป์โลกอ่ะมันจะกลายเป็นแค่อดีตไปแล้วฮะเพราะคุณต้องมารักษาไม่ใช่รักษาคุณต้องมาชิงใหม่เลย
กับ เนี่ย อ๋อ
เพราะว่าสิ่งที่ทำมัน
มีผล
ไม่ใช่การรักษาเพราะถ้ารักษาคุณต้องอยู่สุด้ท้าย
โอ ใช่
เอ๊ะ คุณต้องมาเริ่มชิงใหม่ต้องมาแย่งตำแหน่งแชมป์โลกก่อน
แล้วตอนนี้ครับ IG ครับเข็นรถถังขึ้นมาบนดอยแล้วนะ
ชน <laughs> ขับคันไหนนะ
พี่สวนขับคันใหญ่ๆตัวซับของเพื่อนนะฮะ
ไม่ตัวซับต้องเป็นทีหนึ่งครับผมเพราะตายง่าย
นี่ครับ นะ
ทีหนึ่ง
นี่เป็นตัวซับของเพื่อนครับ
ใช่ฮะ
พี่เฉินนะ
เจ๋งนะสอง
ต้องถามไหมว่า
เฟ
คันไหน
สก็ทีหนึ่งเหมือนกันคู่กับฉวนฮะ
ครับ
แล้วอันนี้เลือกที่จะเสี่ยงขึ้นรถไฟนะขึ้นมารางรถไฟ
นี่ครับรถถังครับมี T32 นะฮะ2คันแล้วก็ T69 2คัน WZ 132 1คันนี้ปืนโหดมากนะสำหรับทีม IG ครับ UD นะมี T32 2คัน T69 1คัน
ครับ
MX13 91คันและ WZ 1คันครับ
ครับ
พี่สองคน
โอ้โหผิดเป็นผิดบาปเป็นบาปมาก
นี้ พี่สองคนที่ภาคนี้ชื่ออะไรครับคุณมาลัส
หมายถึงพี่กิมจิหมายถึงพี่กิมจิใช่ไหม
คนแรกชื่อฟิลิปยูครับอีกคนนึงชื่อแอนดี้ยูครับนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อยู่ก็อยู่ด้วยนะ
อยู่ครับแอนดี้ยูครับแอนดี้ยูกับ
อันนี้อยู่ ฟิลิปอยู่อันนี้อยู่
ฟิลิปลู
ฟิลิปอยู่อันนี้อยู่
กับแอนดี้ยูหรือ พี่กิมจิดำกับพี่จิมขาวนั่นเองครับนะ
ครับผม นะรถถังพังแล้วค่ะอยู่บนรถไฟนะ
นี่ครับยังครับยังฮะ
รถถังบนรถไฟพังไม่ ไอ้คันบนรถไฟพัง
ยังไม่พังครับ
เนี่ยคันบนรถไฟพังไปแล้ว
ก็ มันยังไม่พังครับยังอยู่แต่โบกี้มันพังไปแล้วแต่รถไฟยังไม่พัง
ก็พังแล้ว รถไม่รถถั งพังเลย
ไม่พัง
พัง
ไอ้ เนี่ย
เออเอาพอมา
กับ
ปลาหมึกมา
มาม่าอร่อยมากเมื่อวานนะครับคัสตูนกินมาม่าโชว์นะนี่ไปกินข้าวคนเดียวนะ
กับปลาหมึก กับ จริงดิ
ไม่ใช่เขาสี่พี่อ่ะ
ซึกิ
ซึกิขี้เมลางครับกับฟิเรนเซ่เท่ทุกกระบวนท่ากับ
อ่ะเปลี่ยนแล้วเหรอ
นะ
อะไรชื่อเท่หน้าตาดีอะไม่เอา
มันมีหลายชื่อฮะ
อ๋อ
แล้วแต่ครับ
จะมีอะไรเยอะขนาดนั้น
ฟิเรนเซ่ชื่อเท่หน้าตาดีก็ได้นะ
ครับผม
หรือจะเรียกว่าโลนพีเรนเช่ก็ได้ครับ นะเจ้าแห่งเวหาครับ
กับนนพีเลนเซ่ฮะ
ทำไมเขาไม่เล่น T34 นะ
ขึ้นบิน3 วินาที
T34 ปืนมันกากกว่า T32 ครับมันเปาะกว่านะ
กับ
T34 เป็นของพรีเมียมนะก็เหมือนกับทางด้านของเขาเล่น IS 3ครับไม่เล่น IS 6ครับเหมือนกันนะรถถังพรีเมียมปืนมันเบาครับมันกาก
กับ แล้วมันดียังไงมันพรีเมียมยังไง
มันเล่นแล้วมันได้ตังค์เยอะนะ
อ๋อ
มันโหลดช้า
กับ
นะ T3 T34 มันโหลดช้า
แหมพิมพ์พร้อมกันเลยนะพร้อมกับพูดเลยนะ
มันโหลดไม่มันปืนมันแรงอะไรมันโหลดแต่ว่าโหลดช้าแล้วก็เปาะแล้วก็ช้าแข็งนะ
โหลดช้า ทำไมไม่เช็ดหัวอ่านนะโหลดช้าเช็ดหัวอ่านดิ
ฮะจริงๆครับไม่ใช่ AJ นะ
พอไปถึง PSP P2 P2 ครับผม
นะครับ จำไร นะแล้วก็ไปเอาที่เป่าลม เป่าหัว
ต้องขอตลับมาเรื่อยๆ
อ่านะ ฟิเลนเซ่เททุกท่าครับนะ
เท่ทุกคนท่า
ครับ
ครับผม พอดีว่าช่วงนี้เวลาผมน้อยผมเลยไม่ค่อยได้คิดชื่อ
ครับนะฮะ
ยอมใช้ชื่อนี้ไปก่อน
แล้วคุณหมวยเราหายไปไหนเนี่ยนะไหนบอกอยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับคุณหมวยนะหายไปเลยนะแฟนโทรตามมั้ยเนี่ย
ได้ คนต้องแชท
นะครับ
คนในห้องแชทมีเป็นล้านนะทักอยู่คนเดียว
ใช่ฮะเราต้อง take care
ทักอยู่คนเดียวครับผมโอ้โหสองมาตรฐานนะ
สาวๆเลยนะฮะ นะฮะสงสัยแฟนโทรตามแน่เลยหายไปอะไรเงี้ยครับผมนะฮะ
ครับ IG
เดี๋ยวผมโทรหาก่อน
อยู่ทางขวามือ3คันนะอยู่ตรงรถไฟ2คันแล้วก็อยู่ที่ฐาน2คันนะผม
ครับ
ทาง URD นี่โผล่มาให้เห็น1คันนะอยู่ไกลลิบๆครับผมเอาเมาส์มาสิ
ครับ
โอเค
หมวยไปยกล้อ แล้วตอนนี้ทางด้านกราบขวาครับ IG มาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับในขณะที่ U Are Dead ครับอยู่ตรงกลางกันเป็นคีบเลย
อ๋อบอกให้เรียกที่รักสิ
นะครับ
ใช่
อ๋อเลยทีรักเรียกใครที่รักครับ
ปากแข็งหมายถึงคุณนะเรียกคุณหมวยที่กำลังยกล้อ
นะ เดี๋ยวโดนแฟนเขามาฆ่าเอานะฮะ
ครับผมซึนนะฮะซึนนะฮะ
ผมไม่อยากฆ่าตัวตายครับ โอเคครับตอนนี้ไอตีครับนะยังอยู่กันครบเลยนะอยากกินเค้กให้ทายทีมอะไรดี
โอเค
คุยกับพิกซี่เลยฮะพิกซี่ทำขนมเค้กทำขนมเยอะ
แต่ อยากกินสไปซ์ให้ใส่ถุงครับผม
นี่ครับนะถูกต้องครับต้องใส่ถุงกินที่บ้านนะครับนะ
ครับผม
กินที่ร้านไม่อร่อยครับนะ
ไม่อร่อยครับไม่อร่อย
กินสไปซ์ต้องใส่ถุงครับนะ
และกินที่ร้านนะ
ฮะ ถูกต้องฮะ
กินที่บ้าน <laughs> ผมพูดอยู่ กินที่บ้าน
ผมชอบกินสไปซ์นะฮะผมก็พกถุงตลอดเลยนะครับไปซื้อมาถุงเขาจะมันจะบางไง
ครับผม บางทีเตรียมถุงไว้ก่อน
ต้องใส่2ชั้นเลยนะครับ
บางทีเตรียมถุงไว้ก่อน
ถุงหิ้วด้วยนะฮะเพราะว่าหลอดมันจะแทงทะลุแล้วตอนนี้ทางด้านของทีม
ครับผม
You Are Dead ครับผม
ครับ
มา cap ธงแล้วจ้านะฮะ You Are Dead cap ธงแล้วในขณะที่ตัวยังครบแต่ You Are Dead ไป cap ธงแล้วเวลาเหลือประมาณ1นาทีครับนะฮะ นะฮะ
IG จะกลับไปทันหรือไม่นะฮะตอนนี้
กับ นะฮะ
อยากกินแค่เห็นในเฟซก็สิลากขโมยตลอดตลอดเห็นไหม
วันนี้เห็นในเฟซเขาสิใครฮะ
คุณชอบไป ก็มา
แล้วตอนนี้ได้ประมาณ50 นาทีนะ
กับผม ชอบไปแบบว่า
ผมยังไม่ได้เปิด Facebook เลยเนี่ย
ชอบไปเล่นอะไรแบบชี้โพงเงี้ยอยู่เฉยๆก็ไม่รู้
ไม่เขาบอกถึงพิกซี่ก็บอกว่าดีดูในเฟซกดหน้าเฟซพิกซี่ก่อนนะ
กับ
เหมือนพิกซี่บอกเขาทำเค้กอยู่อ่ะเรา กดละ
เจ เจทอมัสซี่
นี่ไงอ๋อพิกซี่ก็ทำเค้กโอนตีนอยู่นะตามนี้ดูเกมก่อนเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องเค้กและตอนนี้ครับเวลาผ่านไปแล้วเหลือ28 นาทีเท่านั้นครับตอนนี้ฮะทางด้านของ
กับ
You are Dead ครับผมอ้าวแล้วรถถังหายไปแล้วครับผมนะ You are Dead ครับรถถังหายไปแล้ว You are Dead กำลังโดนไล่ยิงระเบิดไปแล้ว2คันครับ T1 ครับ2คันเนี่ยพี่ชวนไปแล้วครับผมนะ
กับ พี่
พี่ชวนตายไปแล้วครับแล้วตอนนี้เหลือแค่5คันเท่านั้นครับ
ครับผม
แล้วก็เวลาเหลือประมาณ3 นาทีเศษครับถ้าเวลาหมดตรงนี้จะเสมอกันครับผมนะแล้วก็ยังบวกกันอยู่ครับ
กับ
ครับ
กับ
ครับ
กับ
ครับ นะ
กุบกับกุบกับกุบกับ เข้ามาสิ โดมาสิ
อ๋อนี่ไงเนี่ยคุณพิกซี่เขาทำขนมเค้ก นะฮะเป็นเค้กช็อกโกแลตที่เป็นมีไอ้นี่อะไรวะกล้วยหอมเหรอ
กีวี
ขัดรองเท้านะ
กีวีอย่าอย่า
แล้วก็มีสตรอเบอรี่ครับ
อย่า
นี่ครับ
อย่า
ตามนั้น
กับ
ปิดก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเราดู Facebook เขาอยู่
สาวแว่นสุดยอด ครับผม เอาไปแล้วพี่คนนี้ก็ <laughs> ค้างเขาติดรางรถไฟหรือมันพยายาม
ครับ เขาติดลมมา
ครับผม
คุณหมวยบอกโทรมาสิได้นะเดี๋ยวโทรไปนะฮะ
ครับผม อย่าไปกดตรงนั้นเดี๋ยวร้อน <laughs> เอากดมั่วเอาแล้ว
ใครมาชอบเปิดแอร์18ผมต้องตั้งไว้16นะ
ตั้งไว้ที่8คน
ฮัลโหลคุณหมวยเลยครับผมเป็นเล่นจาก
ครับผม
TVL นะครับ <laughs> พอเหอะนะ
เสียงรถไฟมา
นี่ครับ
ครับผมรถไฟเลียบท่า
ให้คุณนี้ก็เป็นอะไรกับสาวดุน
รถไฟเทียบท่าครับผม
<laughs> คุณไซเบอร์ครับนะคุณเป็นอะไรมากครับ
ครับผม
นะสาวดุนสุดยอดนะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ครับนะไอจีครับ
โอ้โห อะไรแว้นแล้วถังแว้น
แว้นผ่านหน้า
ครับผมขับเข้าหมู่บ้านมาแล้วฮะ
นี่ครับแว้นผ่านหน้าครับ
ผมว่าต้องเดินตัวโดนเตือนได้แล้วล่ะคู่นี้
ใช่ครับ
ใช่นานเกินไปแล้ว
บุกได้แล้ว นะครับ
URD พยายามจะจบเกมเร็วเมื่อกี้ด้วยการวิ่งไปแคบฐาน
บุกได้แล้วเร็วๆนะ กรรมการเขาตะโกนใส่บุกได้แล้วเร็วๆบอลจะเตะแล้วครึ่งหลังมาแล้ว
ลงเชียร์เหมือนในหนังครับผม
<laughs> นะ นี่ครับแล้วเรามาอยู่กับพี่คนนี้เนี่ย
พูดไปแล้วโยกไป
กับแมทธิวเลทิซิเออร์นะฮะ
เป็น ครับ โยกไปพูดไปโยกไป
แมทธิวเลทิสครับ
ครับผม ล้มอีกแล้วเหมือนไอรอนแมนคืออะไรเหรอ
ล้มอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานนะฮะมีคนบอกว่าไอรอนแมนล้มบอลนะ ล้มมวยล้มรถถัง
เล่นรถถังล้มบอลเลยเหรอโอ้
นะล้มรถถังนะฮะ
ล้มรถถังอะ
โดนกดไปเละเลยฮะ
ครับผมพูดไปแล้วเอียง
2 เกมนะ อย่าพูดมันเลยนะเอาอาร์ตี้มานะเหมือน
เป็นไอ้นี่ไง
ไอรอนแมนล้มบอลนะ
ไอรอนแมน322
นี่ครับ
ฟิตเดเลนครับผม
เหลือเวลาประมาณ4นะ
40 วิครับผม
40 วิครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีการใครตายอีกนะ
แล้วเหมือนเขาจะเบื่อนะฮะมาประจันหน้ากันแล้วฮะพยายามบุกเข้าไปรวมตัวกันอยู่ฮะเอาส่ง
มันจะเสมอ
scouter ไป cap ฐานไว้ฮะ
เริ่มตัว
พยายามสร้างความได้เปรียบนะแล้วก็ไปแพ็กเกม4คนนะ4คันนะแล้วก็ไปบุกทางนั้นเจอแล้ว2คันนะแต่ว่าพี่ไม่หันป้อมปืนไปมองไม่เห็นหันไปดิครับหันไปหันขวาดิครับหันขวาขวาครับพี่1
ครับ ใช่ครับ
นาฬิกาครับถูกต้องครับ1 นาฬิกา1 นาฬิกานั่นแหละฮะเจอแล้ว
1 นาฬิกาเป็นสัญญาณวันใหม่พวกเรา10
แล้วฝั่งนี้
วิครับ
โอ้จบแล้ว
9 8 7 6
5 4 3 2 1
5 4 3 2 2 1 เสมอ นะฮะ
0 Happy New Year
ขอให้มีความสุขครับนะฮะ
เอ้ยผมว่าผมรู้สึกว่าพี่กิมจิทางขวาเนี่ยจะแบบหน้าตาดูผ่องใสมากขึ้น
ผมว่ามันก็เหมือนเดิมชุดเดิมน้ำไม่เอาเหมือนเดิมเลย
เอาจริงเหรอจริงเหรอไม่ผมรู้สึกว่ามันดูดีขึ้น
ตามนั้นครับ
ครับผม
วันนี้นะครับถ้าเกิดใครว่างๆนะฮะเวลาตี 2ครับเราไปพบกันได้นะครับนะ
ใช่ใช่ที่เมเจอร์ราชโยธิน
ที่เมเจอร์ครับ ผมจะไปเมเจอร์ไปดูหนังตอนตี 2นะครับวันนี้นะใครที่ว่างครับไปดูด้วยกันได้นะจ๊ะ
ครับผม ใช่เฮ้ยผมลืมให้คุณเซ็นชื่อเลย
ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ต้องเซ็นหรอกผมไม่เคยเซ็นอยู่แล้ว
เนี่ยเราเนี่ยจะต้องเซ็น
ไม่ต้องเซ็นหรอก
เพราะว่าผมดันไปรับปากเขาไว้ ว่าเดี๋ยวจะได้ลายเซ็นจาก TGPL ทุกท่าน ถ้าใครที่มาสะกิดไหล่ขวาผมเป็นคนแรก
อย่าครับ อย่า
ครับผมเผอิญผมมาไปพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ฮะ ไม่มีทางได้ลายเซ็นผมครับผมไม่เซ็นให้ใครง่ายๆครับ
เดี๋ยวผมปลอมเอาก็ได้
อ๋อไม่มาอีกเลยนะ นี่ก็คิดถึงพี่กิมจิขาวนะพี่กิมจิฝรั่งนะฮะนะชอบของขาวๆนะครับชอบฝรั่งครับนะ
เสาร์ ครับผมชอบฝรั่ง
ฝรั่งเขาใหญ่ยาวครับหุ่นเขาตัวใหญ่นะครับนะแขนนี่ก็ยาวสูงโปครับไม่เหมือนพี่กิมจิครับนะที่ตัวดำล่ำเตี้ยครับนะนะ
คือตัวใหญ่ล่ำ สูงสูง ใช่ ครับผม นั่ง skinhead คุยกันอะไรกันไม่รู้
แล้วตะกี้ก็
ครับ <laughs> ไอ้
โอ้ย
จี
ปวดตับนะครับ
เขาใส่เกงขาสั้นสีขาวเลยนะ แอบเห็น
ครับ
ชอบได้เลย เคยฟังดิ
ก็ฟังดิ นะ
เคยดูดิเคยดูปะ
ดับนี้ฮะ
ไม่เคยดู
ดับไหนฮะ
ใครชื่ออะไร
อย่าทำซุยผมเทพกว่าคุณเยอะ นะฮะ
บางเรื่องมัน LC ผมก็ไม่ดูผม
พอเหอะ
เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างบ้างเป็นลายสี่เหลี่ยม
นี่ขังจังนี่น่ารักจังเลยนะ ก็เดี๋ยวรอตัดเข้าโฆษณาสักครู่นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ตอนตี 2ครับเมเจอร์รัชโยธินครับไปพบกับพวกเราได้นะฮะ
เอา คุณไปด้วยเหรอ
ไปฮะ
จริงเหรอวันนี้
ใช่ครับ
จริงดิ
ถูกต้องครับ
อ่ะจริงดิ
เอาฐานยัดปากดิ นี่ครับ
เอาไปเหรอเครื่องพรุ่งนี้เหรอ
ใครที่ว่างนะ คุณหมวยว่างไหมครับพิกซี่ว่างไหมครับนะไปดูหนังกันไหม
ถ้างั้นอยู่ยาวไปเลยถึง10 โมงเช้าไปเลยครับ
นะ คุณวุฒิไม่เอาผู้ชายช่างมัน เซิร์ฟเบอร์ที่สาวรุ่นไม่คุยนะเหลือสองคนเลยนะผู้หญิงโอเคนะฮะ
ครับผม ยังไงซะก็ คุโรเนโกะนางเอกครับผม
ครับ
ครับ ครับ
สักครู่ครับ เฮ้ยพี่กินกี่เขาคุยกันนานมากเลยนะ ก็โฆษณาก็นานมากครับขึ้นหลังยังไม่เตะนะ น้องพีคไปกับผมแล้วขอให้มีความสุขครับผมนะ ขอให้มีความสุขครับนะ
ให้ เธอใช่ไหมไม่ใช่นะ
คุณวุฒิคีระครับเพิ่งจะเคยเห็นชื่อนะแต่ Facebook เขาน่ากดมากครับนะขอกดสักทีนะ นี่รูปเฟซหน้ามากครับนะคุณวุฒิคีระครับนะ
โอ้ เกมอะไรนะเกมของไทย
เกมของไทยครับนะ
ครับผม
เลี้ยวถังด้วยนะ
ครับ
แถมคันใหม่ด้วยนะครับคุณวุฒิคีระนะครับนะ
เมื่อตอนช่วงเที่ยง
โพสรถถังครับนะ
ช่วงเที่ยงคุณ
เป็นผู้ชายนะครับนะครับ
ครับผมปิดไปเลยเราจะปิดไปเลย
นะวราชดิเฉลิมนะจ๊ะ
ครับ
โอ้ยเพื่อนน่ารักนั้นเลยนะ
โอ้โหน่าสนใจครับน่าสนใจ
มีเพื่อน
<laughs> เกมหมีน้อยสำโรงครับผม
<laughs> นะ ผมว่างควงได้นะครับเรา
ครับผมว่างควงด้วยนะ
ไม่ไหวมั้งนะฮะ
<laughs> คุณเลยนะพี
คุณพี
พังพร
คุณดา ปกรณ์นะ
ดาบอยปอนดาบอยปอนดาบอย
ดาบอยพรนะฮะศรีวิกรมนะครับนะฮะ คุยกันได้ครับนะครับนะ
พีประกอบ
ศรีวิกรมนะครับศรีวิกรมนะครับนะเขาบอกว่าเด็กศรีวิกรมเนี่ยหน้าตาดีทุกคนครับนะ
พีพังพร ครับ
ผมว่า
มาจากที่เดียวกันสินะ
<laughs> ไม่รู้นะฮะพี่ฟิเรนเซ่พรุ่งนี้ดูหนังรอบบ่ายสามไม่ครับพรุ่งนี้ทำงานนะฮะเราจะดูรอบตี
อ๋อไม่ครับดูรอบตีสอง
2 ครับ
ตีสองของที่คืนที่ถึง
ของคืนนี้เราดูตี
อี
2ครับ
กประมาณ6 ชั่วโมงอ่ะเราจะดูหนัง
นะฮะเราจะดูเรื่อง รวมพล5พลังตีป้อมกระจายครับ
ครับผม
นะ สุกี้
เนี่ยเขาบอกให้ผมโหลดเกมประเด็นมันคือ
โหลดเกมได้แล้ว
partition ผมมันโหลดไม่ได้
ก็โหลดดิ ก็ลบหนังโป๊ดิเก็บไว้ดิ
มันเต็ม ใครจะเก็บหนังโป๊ไว้เครื่องที่ทำงาน
นะก็คุณไง
ผมไม่ปฏิเสธว่าผมไม่มีแต่ว่าผมไม่ได้เก็บไว้ที่นี่แค่นั้นเอง
นะ โอเคแล้วเกมเริ่มขึ้นแล้วเฮ้ยไม่พักโฆษณาเหรอ
อ้าวแล้วโฆษณาไม่มีเว้ย
โอ้
ไอ้
ลืมไปมาเสมอ
โอ้กิมจิเออ ดันเดิมด้วยโพโฮโลฟกาครับผม
ก็มันเสมอไงเนี่ยซูนิโอ เชื่อไหมผมว่าเสียงของชื่ออะไรนะ
สกิ
ซุกี้อ่ะ
ดิฉันจะไปฟ้องใจแอน
มันคล้ายๆเอาแล้วพี่อินเทีย
อะไรของมึง
เสียง
คือไอตัวไคแอนน่ะมันใหญ่แล้วไฟล์ผมอ่ะคือคอมที่ใช้อ่ะมันเหลือที่ว่างแค่16 จิกแล้วคอมไม่ใช่คอมเกมรถถังมันมี10
ก็สมควรนะครับ
เกมรถถังมันมี 16
มีเครื่อง Mac แต่ดันไปลง OS
ครับผม
Windows ฮะสมควรนะ
เก มรถถังมัน16 จิกพอดีคือถ้าผมลงแล้วอ่ะ partition มันพอดี
นะ
ผมขี้เกียจลบเกมอื่น
ก็ดีนะ
ครับผมขี้เกียจลบเกมอื่นมันโหลดนาน
นะวูบดินจะไปดูเหรอครับเอามา300ชูครับเดี๋ยวผมส่งให้นะฮะชัดเด้ครับซับไทยละเอียดยิบเสียงภาคลงครับนะ 5.1 นะเอ็นคอร์ดครับนะลิบครับผม
ลาดพร้าว138นะฮะบ้านเลขที่ 68จับได้เลยครับ
นะ
<laughs> อยู่ตรงนี้แล้วนะหัวส้มๆนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
นะฮะ นะ
ครับผมตามที่อยู่นี่มาเลยครับ
จะ ลบไม่ลบนี่
ครับผมแต่ลบไม่ลบคือผมลบให้ทั้งวันแล้ววันนี้ทั้งวันลบได้ประมาณ700 เมก
ลบได้แล้วนะฮะ
ครับผมปฏิบัติการกู้คอมคืนมาครับ แล้วมันเป็นงานของเอมี่ทั้งนั้นเราไม่สามารถลบทิ้งได้
ก็ลบไปดิ
ครับ
ก็เอาไปโยนเครื่องเอมมี่ไปดิหนังโป๊เราทิ้งไม่เถอะไอ้ฝากเครื่องเอมมี่มันก็ได้แล้วซ่อนไว้นะ นะฮะ
มันจะดีเหรอ
อะไรฮะทำหน้ารูปอะไรเนี่ยผมพยายามจะดูอยู่นะ
ยิ้มแบบว่าจีจีอะยิ้มแบบ
จับที่สำนักงานง่ายกว่า
เขาเรียกอะไรนะกลิ้นใช่ปะกลิ้นแบบยิ้มแบบเจ้าเล่ห์อะกลิ้น
แปลว่าอะไรครับ นะครับ คำบางคำครับประโยคบางประโยคความรู้สึกครับไม่ต้องพิมพ์แล้วก็รู้ได้นะแต่บางทีเนี่ย
พิมพ์เถอะ <laughs> บางคำอ่ะบางคำพูดอ่ะแค่มองตาก็รู้
นะอยากจะมองตาอยากจะมองตาตาให้มองหน่อยแล้วนะ
ครับผม แต่บางสายตาที่มองกันอ่ะ
คืนนี้ว่าไหมครับนะตี 2ดูหนังกันนะครับนะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ครับ IG ครับบุกจากบนลงล่างเช่นเดิมในขณะที่ทาง U Are Dead บุกจากล่างขึ้นบนครับ
ก็
นะฮะ
ผมไปตอนตี 2ของวันเสาร์อาทิตย์ไปเสาร์อาทิตย์
ครับอ่ะช่วงนี้เราจะให้ทางด้านของซูกิครับพากไปแล้วกันนะเดี๋ยวประมาณอีก2 นาทีจบเนี่ยผมจะขึ้นมาพากอะไรกันนะให้ซูกิพากก่อน
ครับผม เราไม่ใช่พี่กิมจิ <laughs> แหม ทำไปได้ครับผมทาง
โอ้
URD นะแพ็กเกมรวมมาตรงทางรถไฟแล้วบุกขึ้นมายาวทีเดียวส่วนทาง
ครับ
ผมทำเสียบแหล่งทำไมวะ
ฮะ
ส่วนทาง Insidious Gaming ครับผมรวบ
สตูดิโอ
แพ็กเกมมาเหมือนกันครับแล้วบุกมาทางรถไฟเลนขวา
คือเขาโดนคำสั่งมานะโดนป้ายเหลืองบอกว่าให้บุกครับ
ครับผม
นะแต่ถ้าป้ายเหลืองโลตัสเนี่ยลดราคาครับ
เอ้ยไม่ใช่โลตัส
เนี่ย
โลตัสโอเคครับ
บุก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 
ครับผมแล้วบุกกันอย่างรวดเร็วครับ
บุก come on
เหมือนบุกประชดครับ
come on สปาร์ตารวมไม่ได้
แล้ว เอ้ย ให้กูพักสิ ให้กูพักสิ
นะ
มาแล้ว ลืมเลยไหม You are dead You are dead โดนไล่ถอยกลับมาแล้วฮะ กลับจบครับอ่ะต่อ
แล้วทำเสียงแหลมทำไมเนี่ย
ใจเอ๊ะ
ให้ทำเสียงแหลมทำไมเนี่ยนะครับนะ
ขึ้นสูงไงอารมณ์มันมาครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เกมเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย
ครับผมแล้วเรามาดูเลย
เริ่มมาหน่อย
โอเคครับโอเคครับ
นะสกอร์ครับตอนนี้2-1ฮะ
ครับผม
แล้วก็ทางด้าน IG ครับบุกเข้าใส่นะแค่โดนเตือนครับจะต้องบุกให้เกินจากครึ่งสนามนะครับ
ครึ่งแผนที่ครึ่งแผนที่ครับผม
เส้นนี้นะฮะ นะครับต้องมาให้เกินนะครึ่งสนามแข่งครับ
กี่คัน ต้องมากี่คัน
ให้มาให้หมดฮะให้มาเกินนะ
ครับผมแล้วไอ้คันน้ำอยู่ข้างหลังคืออะไร
ต้องมานะครับต้องมาให้เกินนะฮะผมเดาเอานะ
อาจจะดูไม่ดีนักฮะ
นะฮะผมเดาเอาครับ
ที่ตัวฉันเป็นอย่างนี้ครับผมครับผมแล้วฝั่ง IG ก็เลาะมาเรื่อยๆครับค่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆครับผม
โอ้ใครทักผมมามากมายมาก โอ้โห โอ้โห
เจนนะ
Hello my friend miss you
ไอ้ไม่เจน
ขอดูหน้าหน่อย
คุณก็แอดมั่ว
ไม่ใช่ละ
โอ้ชัดเลยฮะ
<laughs> ขอแสดงมือถือด้วยครับ
ไปครับ ไปครับลบเพื่อนเลยฮะ
Hello my friend นะฮะ
yeah
ตามนั้น นะ
who is friend ครับผม FFS
โอ้โหคนนี้หล่อมากครับ
กับแล้วทางที่หนึ่งต้องเก็บไปทั้งสองฝั่งแล้วนะฮะแล้วพยายามเข็น
อยากจะบอกว่าคนที่เปลี่ยนรูปประจำตัว Facebook เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยหล่อมากครับ
รอมากครับผม
อย่างหล่อฮะนะหน้าตาผุดผ่องครับ
กับ
นะฮะโอเคครับผม
ดูเป็นคนมีราศี
ต่อไปฮะ ก็โอเคครับตอนนี้เกมเราก็ เริ่มกันแล้วนะทั้งด้านของทั้งคู่เนี่ยเสียกันไปฝั่งละคนนะฮะ
ถ้าเหมือนเรา
นะครับ
กับ ตำแหน่งถ้าจะเป๊ะกันเลย
นะฮะผมครับนะฮะขอบพระคุณมากครับนะเหมือนเราได้เลย
ก็ ใช่ฮะ
นะคุณทำอะไรอยู่
ถ้าจะให้ดีก็แคปจอที่ผมทำหน้าดีกว่านี้นิดนึงนะเพราะว่าผมพยายามนิ่งไว้หลายหลายช็อตเลยครับผม
นะครับ
กลัวโดนแอบแคปฮะ เป็นนักแคปในตำนาน
ครับ
ครับผมของฝากนักแคป
นะฮะมีคลิปนรกปะ
ของฝากนักกอล์ฟครับผม
โอเคครับตอนนี้ฮะเกมก็ยังพยายามจะบวกกันนะเพราะเราเขาสั่งมาให้บวกกันนะ
ครับ แล้วฝั่งนี้เหมือนจะเข้ามาลึกนะแล้วโดนล้อมไว้โดยทางURD ล้อมไว้แล้วพยายามจะแซบนะฮะ
ครับ
นี่ก็พยายามจะอะไรลุยต้นไม้หนีไปอย่างเงียบๆครับส่วนทางขวาสุดนะเป็นการปะทะกันสองคัน
มันสุดทางแล้วครับผม
แล้วก็อันนี้ฝั่งนี้อยู่บนเนินฝั่งอยู่บนเนินเป็น IG ครับผมแล้วก็เหมือนจะยิงยากกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันต้อง
ครับ
ชะเง้อหน้าลงมายิง
นี่ยูเอก็อยู่ด้านล่างเนี่ย
เขาต้องแบบว่าถอยหลังไปแล้วยิงแบบ ultra high angle นะยิง
ครับถูกต้องนะฮะแล้วมันจะได้โกเยอะต้องยิงไฮแองเจิลให้สูงกว่าอันนี้นะครับแล้วลมมีผลนะ
เยอะใช่ใช่ เรียกเพราะอะไรนะ JD
นะฮะใจดีกะครับต้องใช้บูมเมอร์ครับนะฮะของเทพบูมเมอร์ฮะ
JD โอ้โหบากเดียวนะ
นะครับ ulti ทีนี่ครับไม่โดนนี่น้ำตาเล็ดฮะ
สอง กด double นะถ้าเกิดไม่โดนถ้าไม่โดนนี่ก็โอ้โห
นะครับ น้ำตาเล็ด ulti แล้วไม่เดินนี่อย่างน้ำตาเล็ดครับ
ถ้าไม่โดนเนี่ยคือ
ulti จ่อๆนี่ไม่แปลงร่างนี่ก็น้ำตาเล็ดนะฮะนี่ครับ
ถ้าไม่โดนอ่ะดูหนังในเรื่องหนึ่ง <laughs> เราจะได้เล่นอีกทีหนึ่งแต่ถ้าโดนเมื่อไหร่ไอคนนั้นอ่ะไปดูหนังก่อนเรื่องหนึ่งเลย
นะ ครับ นี่ครับ ครับแล้วตอนนี้
ครับ
ก็พยายามจะยิงกันนะเหมือนจะพยายามไล่ฆ่ากันนะแต่มันฆ่าไม่ตายครับ
เหมือน ฝั่งนี้ไปเจอทีหนึ่งครับเจอทีหนึ่งแต่ว่าไม่ยิง
นี่ฮะ ครับมันใจฮาร์ดเนี่ย
บูมเมอร์อ๋อบูมแรงบูมแรง
แล้วพี่แก ใช้วิชา สกูถอยหลังนะครับเอาหลังแทงฮะโอ้โหเนี่ยฮะ
เอานี่คือหลังเขาเนี่ย
ตะกี้คาเนกิ เอ็มเอ็กเอาหลังแทงนะเอาหลังนำหน้าก่อนฮะผมงงอยู่
อ๋อบิสโซแบ็กฮะ
นี่ครับนะ
ครับผมหลังทนทานเนี่ย
step ไหนครับ
ก็มีวิชั่นพลูด้วย
หันหลังสู้เอาหลังแทงอ่ะ
ก็เขาเรียกอะไรนะหลังชนฝาฮะอันนี้หลังชนหน้าครับ เอ้ยโทษเออถูกแล้วหลังชนหน้าหน้าเขา
ครับ
ดูการเรียงตัวครับของทางทีม URD นะทำให้รู้ว่า สุริยุปราคาใกล้แล้ว
เนี่ยฮะ IG อยู่ด้านบนครับบุกเข้าใส่แล้วก็ตอนนี้ครับมีการตายเกิดขึ้นครับเป็นทางด้านของทีม
<laughs> เรียงกัน 4 คันนะ
IG ที่ตายไปครับ
ครับผมแล้วต้อง alert แล้วนะเพราะว่าแต้มต่อแล้วครับผม
นะ Let's alert ยูริ
ครับผมต้อง alert นิดนึงฮะต้องเริ่ม aggressive ครับต้องบุกเข้าไปเราพยายามใช้ศัพท์ที่ดู international ครับ
นะ ครับอามิโนโอเค
พยายามใช้ศัพท์ที่แบบwelcome to the international ครับผม
ครับ แล้วก็ตอนนี้ครับตัวที่ 2มาแล้ว
ครับ
IG ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าลำบากแล้วครับ Dangerous เนี่ย
ครับผม กับ
นะครับ IG Dangerous แล้วครับนะต้องดูว่าเกมนี้นะว่า
ชาว warning
URD จะสามารถ winning ได้หรือเปล่านะครับนะ
กับ
ถ้าครับ winning ได้นะเขาจะทำให้ เขาจะตีตื้นขึ้นมาไอ้ช้าจะจบเลยนี่หว่า
winning ไหนภาคไหน
นะภาคนี้แหละนะ
ครับผม
ภาคบอลโลกนะฮะมันก็เอาภาคเก่ามาเปลี่ยนตัวใหม่เรื่อยๆครับ
กับ ใช่ฮะ
พลังทะลุหลอดครับนะ
engine เดิม
นะฮะเมสซี่วิ่ง108ครับนะแต่วิ่งอย่างเต่าเลยครับ หายไปแล้วสินะนะ600ขอให้คุณมีความสุขครับนะ
<laughs> ช็อกครับช็อก
ว้า
สมชื่อครับผม
หน้ากากแอคชั่น
ฮะ ผมชอบเพลงเปิดครับเพลงปิดครับ
วอเตอร์ชี <laughs> เนี่ยแล้วก็โดนยิงไปแล้วครับตอนนี้
ชีตาจู
นี่ฮะ
ข้างนี้คว
โดนยิงตายแล้วครับ
ครับผม ทางอะไรนะ You are dead You are dead
ลู หลับนะน้องพิกซี่บอกว่าหลับนะ หลับแรงดีที่น้องพิกซี่ตื่นนะ
ลงไม่ทันคู่นี้หลับครับผม สมน้ำหน้า
ยังดีที่ตื่นมาดูนะครับถ้าพิกซี่หลับแล้วไม่ตื่นขึ้นมาดูเนี่ยเราจะลำบากใจแล้วตอนนี้ครับ
ครับ
IG ระเบิดไปแล้ว1คันนะอีก1คันแล้วเพิ่มขึ้นมาทำให้ตอนนี้โอเกมมันเริ่มมันขึ้นมาเลยครับ
ครับ
IG ตอนนี้ครับเหลือ3คนแต่3สู้4ครับสู้ได้เหมือนกันแต่ว่าเรายิงตายไปแล้วเหลือแค่2คันครับเหลือที1กับที69ถ้าที69ครั้งนี้ระเบิดครับเขาจะแพ้ในเกมนี้ครับ You are dead ครับ You are dead นะผมฟันธงไว้ผมฟันธงอะไรวะ You are dead ป่ะถูกต้องครับ You are dead ฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้เหลือคันเดียวหลังชนฝาครับหน้าสู้ดินครับ
ครับ
หน้าพยายามจะสู้3ต่อ1มันมาเยอะเหลือเกินแล้วก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับผมระเบิดไปเหลือแค่ทีหนึ่งคนเดียวนะแล้วฉากนี้ครับไม่มีเนินสูงให้บินนะครับก็
แล้วดับไปแล้วฮะ มีน้ำมีน้ำมีน้ำ
เราจะไม่เห็นรถถังบินได้ครับ
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ มีน้ำครับ
แต่เราอาจจะได้เห็นรถถังมีนะตรงนี้
ไปแล้วไปแล้วฮะ
น้ำตรงนี้มันไม่ลึกนะ
ครับผมพยายามหาอยู่พยายามหาอยู่ ครับผมไป
มันไม่ลึกนะ
มันพอจะให้พยายามจะวิ่งออกฉาก
นะฮะแล้วแกก็ลงน้ำไปครับ ตายครับโอ้โหเนี่ย ฮาราคิรีตัวเองครับนะฮะ
สมศักดิ์ศรีไม่แต่เขานั่งถอยหลังนี่ใช่ไหมเพราะมันเหลือแค่คันเดียว
นี่ไง 4 3 2 1ระเบิดแล้ว ตุ่มนะฮาราคิรีตัวเองครับรถถังอยู่เนี่ยคนตายครับนะก็ไม่ต้องเสียค่าซ่อมไปเป็นอันว่า
ครับผม
You are dead ครับเขากลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งครับ
ใช่ เคาน์เตอร์กลับไปนะจากโดนนำ1-0เป็น3-1ได้สำเร็จครับผม
เนี่ย แล้วตอนนี้7แล้ว